โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
ตัวใหญ่อีกแล้วครับโอ้โห นี่นะครับกล้ามโบ้มอีกแล้วครับ รอดลิงรอดเลนมาได้นะครับลูกนี้
ลูกนี้เพิ่งเจอนะครับ
รอดมากเลยครับ ว้าวโอ้โห กล้ามโบ้มเลยนะครับตัวนี้โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
คู่นะครับคู่นะครับ
โลได้นะครับตัวนี้
เดี๋ยวปูตาแดงตวงด้วย
นี่นะครับ ครึ่งโลได้นะครับตัวนี้
น่าจะไข่นะครับ
น่าจะไข่นะครับโอ้โหแป๊ดนะครับ แน่นนะครับ ไข่นะครับ มาอาบแดดนะครับ ยามแห้งนะครับ
โอ้ อ๋อมันติดไม้ไฟมันอยู่ โอ้สองตัวครับผมอีกตัวนึง
โอ้สองตัวครับ กล้ามแดงเหมือนกันนะครับ
โอ้แน่นเลยครับดูเนื้อครับ โอ้
ให้ใหญ่ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ครับ โอเคครับใส่
บ๊ายบาย สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
ครับ
พบกับเตือนต้องทัวร์นะครับ นักล่าปูดำภูเก็ตนะครับผม มาพร้อมสายฝนท่ามกลางพายุกันเลยนะครับวันนี้ บรรยากาศสดๆจากคลองมุดงกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ช่องน้องใหม่ดาวรุ่งพุ่งลงภูกันด้วยนะครับผม เตือนต้องทัวร์นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเก็บไซทีเดียวเลยนะครับ มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ได้เวลาเก็บไซแล้วนะครับตามผมมาเลยนะครับ มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ลูกแรกกันเลยนะครับ โอ้ สองตัวนะครับ ปูพิการนะครับ
โอ้ปูลิง
ลิงดึงขาแต่แล้วนะครับ
ปูลิงกินนะ
ปูลิงกินแต่แล้ว โอ้โห น่าจะไม่รอดนะครับลิงวันนี้ เจอฝูงลิงนะครับ ดึงขาหมดเลยนะครับ
เอางี้ทิ้งไว้ให้ปูตัวไม่กินกันเลย
ทิ้งไว้ให้ปูตัวอื่นนะครับ นี่นะครับขาหายหมดเลยนะครับ วางไว้ก่อนครับ ไปดูลูกต่อไปกันเลยนะครับ ลงเลยนะครับตอนนี้ นี่นะครับเราเวลาเราวางตามร่องน้ำนะครับ โอ้
ตัวโอ้
โห
ตัวเมียครับ
ตัวเมียนะครับ เพิ่งรู้ได้นะครับตัวนี้
น่าจะเคยนะครับ
น่าจะไข่นะครับโอ้โหม่วงแปรดเลยครับ แน่นนะครับ ปูไข่นะครับ ปล่อยดีไหมครับ
ต่อยจ้ะจ้ะ
เซนตันล็อกนะครับ ทิ้งให้ปูตัวอื่นมากินต่อครับ นี่นะครับปูไข่ครับ
เข้าหน้าท่านชายเลยครับ
ดูลูกต่อไปกันเลยนะครับ เอาไว้ก่อนครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ
ล่า
โอ้มีตัวอยู่นะครับ เหยื่ออาเฮียไปกินแล้วครับ เสร็จอาเฮียแล้วครับ
ธรรมชาติไม่ไอเฮียก็ไอลิง
ทั้งลิงทั้งเลนเลยนะครับตรงนี้โอ้โห วางไว้ก่อน ตามมาเลยครับไปดูลูกต่อไปกันเลยครับทำไมไม่จับข้างล่างเลยครับอาจารย์
โอ้ร้องข้าวร้องกว่านี้ร้องนี้
ลองคลองนะครับ
น้องก็
โอ้
อุ้ย
ว้าวโอ้โห กล้ามโบ้งเลยนะครับตัวนี้โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
เด็กคู่นะครับเด็กคู่นะครับ
ครึ่งโลได้นะครับตัวนี้
แต่ปูตาแดงตวงด้วย ปูโบปูโบก็ว่าปูโบ
ปูโบ้ครับปูโบ้ปูไม่ฉลาดนะครับ
<laughs>
จะหลุดไหมครับอาจารย์
ไม่ลึกไม่ลึก ฟังอะไรทุกเดียวฟังอะไรทุกเดียว
นี่นะครับ
โอเคครับ
เอาไว้ก่อนครับ เหยื่อครับเหยื่อก่อนครับ ทำไว้ก่อนครับ
น่าไปว่างใจห้าเล่คนท้ายไม่เดินโทกไม่นี่ ละตายเดินตามดู
ไม่เดินก็ไม่ได้ปูนะครับ
<laughs> ดูมันบุกดูบุกเข้าไป
เข้ามาเลยครับอาจารย์เข้ามาเลยครับ
เดี๋ยวก่อนดิดูทางก่อน
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
ตัวใหญ่อีกแล้วครับโอ้โห นี่นะครับกล้ามโบ้งอีกแล้วครับ รอดลิงรอดเลนมาได้นะครับลูกนี้
ลูกนี้เพิ่งเจอนะครับเจอกลับมาคืนปุ๋ยไก่ปล่อยเลยปุ๋ยไก่
สุดยอดมากเลยครับ โอ้ ปูขี้ไก่หรือปูแหลกไวครับ ปูเบอร์เริ่มเหมือนกันครับตรงนี้
ไปเลย
ไม่ปล่อยเลยครับอยู่ตรงนั้นแหละครับ
<laughs>
ปล่อยไม่ไป
ตัวนี้ ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลเลยนะครับตัวนี้โอ้โห
ได้ไหม
นี่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ดูลูกต่อไปกันเลยครับ
ยอดกับลิงกับแดง ถึงใช่เลย
หนึ่งตัวนะครับ
อุ้ย อุ้ยเมียนะครับ
ปูไข่นะครับ
อุ้ย ใส่สวยอยู่ใส่สวยอยู่ พี่ลิงอ่ะ อยู่นี่ไหม
น่าจะไปแล้วนะครับ ตามมาเลยครับอาจารย์ ทางเร่งนะครับ มีตัวอยู่นะครับ
มีไหม
นี่ครับ
โอ้ย
หนึ่งตัวนะครับ
ตัวเล็กก็ใช้
ใส่ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ครับใช้เก่งครับผม
ไปทางนี้เลยเดี๋ยว
อ๋อดูดิ
กินไหมเฮียกินนะครับ
<laughs>
ตามมาเลยครับ ระวังราดนะครับอาจารย์
นี่ตอนเป้งเรียกตอนเป้ง
รู้อยู่เลย
<laughs>
เมาเลยครับเมา
โอ้ยอย่าดอก
เอายาดองครับ แต่ก็ดีจริง
นะเจอยัง
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ บุกป่าฝ่าดงกันนะครับโอ้โห
รถต้นบังกาก่อน
โอ้มีตัวครับอาจารย์
เนี่ยเดี๋ยว
ครับ
แป๊บเดียวโอ้ย คนถือกล้องลำบากเพราะคนตกอีก
โอ้โห
เนี่ย
กล้ามแดงเหมือนกันนะครับ
โอ้แน่นเลยครับปูเนื้อครับผม
ใส่สวยเลยนะครับ
หอบ
เสียงลิงวิ่งแจ๊ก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 นะครับ
กากาอีกา
นี่นะครับก้ามแดงอีกตัวนะครับ
โอเค ตัดแล้วฟังนี้
ตรงนี้จำไม่ได้10 กว่าลูกนะครับ
ตรงตั้งไงไหมตรงตั้งไว้สักลูกไหม ไม่มีใช่ไหม อุ้ย ใครมาดักเล่นนะนี่
พวกนายพรานใจบาปนะครับมาดักเรียนนะครับ
<laughs>
ฝากไว้ก่อนนะครับ
อีกที่ครับยังมีอีกที่นึง
มาฝั่งนี้เลยครับ โอ้ ตัวนี้เห็นแต่ไกลเลยครับ
โอ้ เดี๋ยว ไอ้ผมได้จัดก่อน
มันขึ้นมาอัปเดตนะครับ น้ำแห้งเนี่ย
โอ้
แย้มเลยครับ
มันติดไม้ไผ่มันอยู่ โอ้สองตัวครับผมอีกตัวนึง
โอ้สองตัวครับ นี่นะครับ กล้ามแดงอีกตัวนะครับ
อันประมาณเกือบครึ่งกิโลครับ4 ขีดได้
แน่นเปี้ยเลยครับ
แน่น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 
ต่อไปกันเลยครับ น้ำแห้งอีกแล้วครับ
แค่แล้วแค่แล้ว
เสร็จแล้วนะครับ
ยังได้มั้ง
หนึ่งตัวครับมีหนึ่งตัวครับ
เดี๋ยวไปดูก่อน ตรงนี้ไหม โอ้
ตัวไม่ใหญ่ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ครับ โอเคครับใส่โอเค ใช่
ทีดีครับ ลูกต่อไปอยู่ตรงไหนแล้วครับ มึนแล้วครับ
ตั้งให้ตั้งเดี๋ยว ตั้ง เลยจังทำไมจัง
กลิ่นเป็นสง่าอยู่ น้ำแห้งหมดแล้วครับ
มีตัวไหม
ไม่มีตัวครับ ไม่มีตัว
น่าไม่ได้
แห้วนะครับลูกนี้แห้ว
ดิ
แมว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 ได้ลูกปูนะครับ ลูกปูเราจะปล่อยนะครับ ปล่อยเลยครับ
ไปเลยไปเลยแล้วก็มาตกน้ำนะ เอาเฮ้ยมีน้ำก้น
ทิ้งอาหารไปด้วยครับ
จุง นู้
เสียงลิงครับ
ครั้งเนี้ย ยังได้มั้งยังได้มั้ง
มีหนึ่งตัวครับ
โอ้จะได้อยู่เสกเก่งอยู่
เหยื่อหายไปอีกแล้วครับ
นายแม่ง
นี่นะครับ เหี่ยวเหยื่อไปกินอีกแล้วครับ หรือไม่ได้ยิงครับไอเหี่ยวนี้ อีก3ลูกนะครับ โอ้ ไอ้ลูกปูนะครับ
ไปไหม
ปล่อยเลยนะครับลูกปู ปล่อยเลยนะครับไปเลยครับ ปูขี้ไก่ครับ อาหารไปกินด้วยครับ น้ำหน้าก็มาเอาใหม่ครับ นี่ครับเหลืออีก2ลูกนะครับ ตามมาเลยครับอาจารย์
โอ้โห
ผมเอายาดองนะครับ
ทันแล้วยาดองหมดแล้ว อย่าลงนะอย่าลงนะ
อีก2ลูกเท่านั้น น้ำแห้งหมดแล้ว
แห้งหมดแล้ว เนี่ยมีรอยบุคุดอยู่กันนะใช่
มีตัวนะครับโอ้โห
โอ้
มาดูหลักฐานเลยครับ
โอ้
กล้ามแดงเห็นแต่ไกลเลยครับ
สองตัว ช่วยแล้ววัน
2ตัวนะครับ
สวยสวย
มัดก่อนครับมัดก่อนครับ
มัดก่อนมัดก่อนอย่าลุด
หลุดแล้วน้ำตาข้างบอดจะไหลนะครับ นี่นะครับ กล้ามแดงอีกตัวนะครับ ลูกสุดท้ายครับ ลูกสุดท้ายกันเลยครับ ลูกสุดท้าย
กบยุง โอ้จงอยู่แล้ว
ราบแล้วครับ
อุ้ยดัด มีตัวไหม
ตัวครับมีตัวกองก็อยู่ครับ
นะครับ ได้ถ่ายจังๆก่อน
แมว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 สองตัวครับ
เหี้ย ได้อยู่พอได้เก่งอยู่
เอา
เอาเดี๋ยวครับ
ลิงเล่นขาแต่แล้วนะครับ ลิงมากินแต่แล้วครับ โอเคไม่ปล่อยครับ ลงที่ลูก
ได้อยู่ใส่แกงอยู่ครับผม ฟังดูได้จมไหม
มาแต่ หมดแล้วนะครับรอบนี้ชุดนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปสรุปยอดด้านบนกันนะครับนี่ครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ดาวรุ่งพุ่งลงคูด้วยนะครับเตือนต้องทัวร์นะครับ เจอกัน EP หน้าครับคลิปต่อไปครับ ผลงานวันนี้นะครับ ได้ประมาณ 5 กิโลกว่านะครับ 6 กิโลนะครับ